มาแล้วครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ กับสปอตโฆษณาของเฮา ขอโทษขออภัยพี่น้องที่ผ่านชมผ่านไลฟ์สดก็แล้วกันนะครับผม โอ้ยตอนที่แรกเปิดการเปิดงานไปเป็นทางคุณพ่อผู้ใหญ่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านเพิ่นทางเจ้าของงานเนาะมาเปิดแล้วพอดีครับเพิ่นพอดีทางนายใหญ่เพิ่นเดินทางมาจากทางไกลครับพี่น้องพูนแถวชายแดนพุนละ ฮักกันแล้วธุระพี่น้องฮักกันแล้วธุระฮักกันลงรถตู้ว่าหันนี่เอ้า มาแล้วบ่ ฮอดแล้วเด้เนาะเอ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับนับเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับ 258,900 ตำรวจเอก
ยศ
หลายคนอีก 259,600 มาถึงแล้วครับเชิญพบกับท่านนายใหญ่ได้เลยครับ พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง
ไป
เอ้า
ให้เบิ่งไหมเบิ่งจอมอนิเตอร์นะ
เอาละแม็กกี้
ปันได ยึดไหลอาจารย์มอด
สวัสดีแม่เอาปรังประโอนกรุบกรุบคะเน่ เมียบ่ได้มาเพราะเมียมันยังไม่ได้มี
ผู้ใดถามวะ
กูถามกูเองกูในใจกูนี่แหละ
มึงเสีย
อ่ะ สวัสดีทุกคนเด้อ สบายดีกันไหม นายกฝั่งนู้นเขายังสบายดีเลย ถามไทยสุรสุขสุขดิบโน่
ครับ ท่านเปิดงานเลยครับผมเปิดงานเลย
อ่ะยังไม่ได้เปิดนี่
บอแล้วเนาะ
อันนี้บอกกำนันเอกเปิดไปเลยนี่
อ่ะเอาอันนั้นคนละส่วนกัน
คนละส่วนนี่
แม่นครับผม
เอ๊ะจะเปิดอะไรบ่อยแท้
เปิดแล้วเปิดอีกไม่ได้ตีท่าน
ตั้งแต่ไฟก่อนกูยังไม่ได้กลับบ้านเลยนี่
จะมาอยู่ดู
เขาปิดด่านหมดเลย กลับไม่ได้กูเลยดำนาจ้างอยู่แถวนี้
ไม่ยังก่อนโอ้ย
อะไร
ขอโทษขออภัยท่าน
อะไร
โอ้ยน้องฮือมาหอดทางศรีสะเกษบอกของมาเลย
เอ๊ะโอ้ยขอบคุณลำไยขอบคุณลำไย ชอบมากเลยลำไย
หัวหอม
เอ้านี่หอมดิ
เอาตาได้เบิ่งดอก
โอ้ยขอบคุณขอบคุณโอ้ยหอมก็หอมโอ้ยจะเอาไปกินฝั่งนู้นแหละ
เอาเชิญท่านปราศัยต่อได้เลยครับผม
ปลาใส่ไปเลย
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณสำหรับของฝาก อะไรนี่โอ้ยบริการนี่ อันนี้มันทหารจริงมันเหมือนมากเลยเลย อะไรอีกนี่
มาท่านได้เบิดครับ
นี่อะไรนี่
โอ้ยนอกจากหอมแล้วก็มีกระเทียมน้ำพร้อมครับผม
เดี๋ยว อันนี้กระเทียมนี่โอ้ยคนดีเลยนี่ ก็บอกว่ามันกินแล้วมันแข็งโป๊กๆเลยกระเทียม ชอบมากเลยต้องมีติดรถไว้ตลอดเลย
พี่ไม่ไหวแล้ว
บางวันกูก็ไม่แข็งกูแดกกระเทียมนี่แหละ พอฮ่าแต่ถ้าสาววิ่งหนีหมดเลยโอ้ยเหม็นกระเทียม ไม่ได้แข็งเลยกูแข็งค้างอยู่นั่นเนี่ย
ว่าท่านได้กลับบ้านจักเถื่อเลย
ยังนี่สามเข้ารับจ้างอยู่นี่โอ้ย เขาปิดด่านนี่ ฝั่งนู้นก็ข้ามมาไม่ได้
ที่
เออ
ไม่เห็นจมกันมาสั่น
เอ้ยบนนี่นุก
มันหยังอีก
อะไรของมันอีกนี่
บักปอบนี่ก็ยากครับลูกพี่แล้วเนาะ
บริการส่วนตัว
ครับผม
คนแถวชายแดนเหมือนกันนี่แหละ แม่มันมาได้ผัวอยู่ฝั่งไทย
เนี่ย โอ้โห
พ่อมันที่วิ่งตามต้นกล้วยมาน่ะรอด
นี่ พ่อนี่ติเด้อ
พ่อมันน่ะรอดเอ้ยมาได้เมียอยู่แถวนี้แหละแถวชายแดน
นี่
อำเภออะไรนะ
พนมเกลียงครับ
โอ้ได้อีหลีตัวนี้
ที่ไหนนะ
พนมเกลียง
บักเลียง
น้ำเกลี้ยง
อ๋อ
ไม่ว่ามันน้ำกันอยู่ไหม
ไม่ใช่คนแถวนี้
ที่
ไม่ค่อยชัดเจนสำเนียง
พกมาเห็นหยังก่ออาวุธนั่นนะ
โอ้ ยิงศัตรูไง
ที่ เอาคือว่าเขาเศร้ารบเศร้าหยังกันเพราะแห้งหรอ
ไม่รบเราก็ยิงหนอมุงหนอไม้กินมันไม่ได้กลับบ้านนี่
ยิงหอดนอใหม่
จะความบ่ได้เมื่อ ว่ามันมาลบบ่ได้แท้มาหาหน่อยเมื่อขายบ้านเจ้าของต้นเขาปอบ
หาไว้หลายหนอแล้วกลับไม่ได้มันเน่าหมดแล้วนี่
ที่
ทำอะไรนะเปิดงาน
เปิดงานตัวน้อง เอาเปิดงานให้พี่ให้น้องเฮา
เปิดแล้ววะ เปิดอีกแล้วนี่
เปิดอีกเตือที่สอง แม่นหยังกันเฮา
<laughs> คุยกับน้องมันนี่
ที่
มัน ใครที่ ดูมุดอุ้ยปวนเทิงเสียนนะ ฮอดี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 
ฮะ จักแล้ว
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โทรศัพท์ไป
<laughs> สักครู่ ฝากหน่อยโอ้ยฝากผิดคนยังไปยิงเลยยังวันละ
ผู้ใดเนาะ เมียน้อยโทรเขาว่าโทรปอบ ไม่หยัง
ฮัลโหล
ว่า
<laughs> อุ๋งอิงโทรมา
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนั่นน่ะ
มึงจะตัดมุกอะไรต้องเตะตาข่ายนี่
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาเรื่องใหม่ถือว่ายังไม่ได้ดูนะพี่น้องนะ
เงือดไหลแม็กกี้ไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไอ้นอบัดไอ้ล่ะ
อุ๋งอิงนี่
โอ้ยอุ๋งอิงนายกนั่นน่ะ
มึงเอาหาคุกให้กูหน่อยดิอุ๋งอิงก็อุ๋งอิงเฉยๆไปดิ
นี่
เออ
โอ้ย
อุ๋งอิงใช่ไหม สบายดีสุขภาพร่างกายนี่
คือสั่น
<laughs> ทางนู้นเป็นยังไง
เนี่ย
อะไรนะ เขาไล่ให้ไปเป็นนายกฝั่งนู้นนี่
น่าข่อยว่าละตัวเบิ่งข่าวอยู่
ขากูเก่าเขาคุก
เบาได้เบา
อะไรนี่ เอ๊ะ อยากได้อะไรก็จะหาให้ใช่ไหม งั้นอังเคิลไม่ขัดใจเรานะ
อังเคิล โอ้ยเมียข่อยคือแตกแต่ละ
กูกระแตกคือกัน เอาอย่างงี้องค์เอง
เฮ้ย
ตำรวจที่ไหนมาวะ
โอ้ยเนาะ
เอาอย่างงี้นะองค์เองเอาไก่ชนพ่อเองน่ะไอ้ลูกไอ้ข้างแสงอ่ะ
เออ
ขโมยให้เราตัวนึงนะ ขโมยไปให้อังเคิลตัวนึง กูเริ่มจะไม่หาแล้ว
เลยแม่
กูเริ่มจะเหงื่อแตกแล้ว
ท่านทำไมสั่นจังเลยท่าน
อย่าให้กูเล่นน้ำต่อ
อุ้งอิงได้ก่อน
มาแล้ว อุ้งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละ
แต่ว่าจังสั่นแน่นอนไประหว่างอุ้งอิงนั่นแหม
รีบตัดไปก่อนนะ มันจะถลำ
เพิ่นโทรสวนปิดฤดูกาลเออ
ฮะ
เพิ่นโทรมาสวนปิด
โทษส่วนเพิ่นปิดฤดูกาลใช่ไหม พอดีตัว
อุ้งอิงโทรมาชวน
ที่
ปิดฤดูกาล
มือไหนเดี๋ยวนี้
ฮะวันที่28นี่ไงจะถึงนี่ไม่รู้นี่
ที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เฮ้ยสัญญาณหาย เสาอากาศ
เป้าตัดบทเร็วครับเนาะ
สอบมาบักคักกับบักกล้าไหม
เจ้าคือว่าเว้าซุ่มหมู่เจ้าเว้านั่นแหมซุ่มเจ้าคิดนั่นแหม
เอาละสำเนียงเขากับไล่กูไปวงสองอยู่กูโหแมวมองขึ้นสูง เรียนเยอะไม่ได้ รู้แล้วตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว
เต้
ก็จะให้กูไปทำอะไรวงสองก็ไม่รู้ ไม่อยากจะเล่นเท่าไรหรอก นะ
ไป
พระเอกบาร์อะไรเป็นอย่างนี้นี่ เอาละแค่นี้
เอา ถือว่ามื้อนี้ได้มาเปิดการเปิดงานน้ำกัน พี่น้องเฮาบวนซืนหัวเสียบจะเท่าโทษละติ
ฮะ สายมันตัดไป
เอาลงสลับมา เปิดแต่แม่งานเลย
อ้าว
มื้อนี้คือเป็นจังซี่
สมองตัน เดี๋ยว ฝากไปก่อน
เออมันยังเนาะมัน
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องกับดีอยู่ดีแม็งสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อันต้มไก่เด้อต้มไก่แม่หน่อย
ร่ำรวยทุกคนครับ